สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาลองดู โปรแกรมที่เรามาใช้ในการเรียนการสอนทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีกราฟแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยเนาะ ซึ่งเกมเนี่ยก็ครูก็สามารถจะจัดให้ได้ หรือไม่ก็มันก็จะมีตัวที่มีคนทำสำเร็จรูปเอาไว้ที่เราสามารถจะมานำมา ทำความเข้าใจกับตัวกราฟได้ ลองดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือเอ่อ เมื่อเราเมื่อเราทำการ launch มันเนี่ย มันจะมีลูกบอลสีม่วงเนี่ยค่ะ มันหล่นลงมาแล้วมันจะต้องเก็บไอตัวดาวสีเหลืองให้หมดนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ มันก็จะเก็บดาวสีเหลืองอย่างเงี้ย ถือว่า success ละนะคะ ทีนี้ดันต่อไปมันจะเริ่มเป็นโจทย์ละ พอเริ่มเป็นโจทย์เนี่ย มันก็จะประมาณอย่างนี้ ตัวนี้เป็นโจทย์ที่ครูดีไซน์ขึ้นมานะคะ เขาบอกว่า ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยลูกบอล สีม่วงเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้มันเก็บดาวได้แค่สองดวงเนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เอ่อ ให้เราเปลี่ยนตัวเลขแค่ตัวเลขเดียวเนี่ย ที่มันจะทำให้ Marble Slide เนี่ยเก็บ เก็บ เอ่อ ดาวได้ทั้งสี่ดวง เก็บถึงข้างล่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เด็กๆก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนดูว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนตัวเลขตัวไหนดีที่ว่ามันจะทำให้กราฟมันมีการเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็เก็บไอ้ดาวตัวข้างล่างได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะแล้วก็จะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูเป็นเลขสาม ลองดูนะว่าเป็นยังไง นะคะ แล้วเราลองรันดูได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แสดงว่าสามยังไม่พอ ลองเปลี่ยนตัวเลขเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มเป็นสี่ได้ไหม สี่ก็ยังไม่ได้ แต่ว่าจะเห็นว่ามันอยู่สองจุดที่มันอยู่ข้างๆสี่ แสดงว่ากราฟมันต้องลงมาอีกนิดนึงเนาะ ลงมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็ปรับตัวนี้เป็นเลขห้า นะคะ แล้วเราลอง เราลองเทสดูใหม่อีกทีนึง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถจะทำให้กราฟเนี่ยมัน มัน Marble Slide เนี่ย มันสามารถจะสไลด์ไปสไลด์มาแล้วก็เก็บดาวได้หมดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นสมการของไซน์นะคะ ตัวต่อไปก็จะมีอยู่หลายตัวเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ให้เปลี่ยนตัวเลขตัวหนึ่งในแถว ที่ว่าจะทำให้มันเก็บดาวทั้งหมดตัวนี้นะคะ เราก็ลองดูว่า เอ๊ะ มันจะ มันจะใช้ตัวไหนดีนะคะ ในที่นี้เนี่ย เล็กลองขอเปลี่ยนตัวนี้ดูนิดนึงว่ามันจะได้ไหม สมมติว่าเมื่อกี้เป็นสอง ขอเป็น สาม ดูซิว่าเป็นยังไง โอ้ สามก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ทีนี้ถ้าไม่รู้เนี่ยทำไง มันจะมีตัวอย่างอยู่นิดนึงว่า เอ่อ จริงๆมันก็จะเปลี่ยน เขาก็ใช้ตัวเลขตัวนี้นะคะ เปลี่ยนจาก ห้าเอ็กซ์ เป็น สองเอ็กซ์ เป็น สามเอ็กซ์ เป็น สองเอ็กซ์ แล้วก็ตรงนี้บวกสองนะคะ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเลขที่ตรงข้างๆ x เนี่ยค่ะ เวลาเราเล่นก็คือ เราก็จะลองเปลี่ยนตัวแปรดูว่าเปลี่ยนตัวไหนแล้วจะทำให้ มันสามารถจะเก็บดาวได้ทั้งหมดนะคะ ก็สนุกดีตัวนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกันนั้นจริงๆเราสามารถจะดีไซน์เองได้ หรือว่าเราสามารถจะเขียนกราฟเองได้ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่า มีตัวอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ พาราโบลา มีชุดหนึ่ง ชุดไหนดีเอ่ย ชุดนี้ได้ไหม ลองดูนิดนึง อ่ะ อันนี้เป็นยังไง อืม ตรงนี้เขาให้เขียนสมการเอง ให้เขียนสมการเอง แต่มันเป็นเรื่อง เรื่องของ ของกราฟไซน์เนาะ เดี๋ยวนี้ขอเปลี่ยน เปลี่ยนชนิดของกราฟนิดนึง ชนิดของกราฟนั้นเล็กจะมา นักเล็กจะชอบแบบของพาราโบลา พาราโบลามันน่าจะอยู่ใน quadratic function แล้วก็เมื่อกี้ที่ลองเล่นดูมันจะเป็นตัวนี้ค่ะ มา Marble Slide Parabola ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเกมให้เราเล่น เนี่ยค่ะ ประมาณอย่างนี้ เราก็ลองดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไง ตัว Marble Slide ตัวนี้ปิด นี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ อ่า เราก็จะต้องเขียนกราฟขึ้นมาเพื่อจะเก็บดาวให้หมดนะคะ ลองดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองก็คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่ อ่า มันเก็บดาวได้ไม่หมด ยังมีดาวอีก สามสี่ ดวงที่ยังไม่ได้เก็บ ก็คือเขาให้เปลี่ยนตัวเลขตัวเลขหนึ่งในแถวข้างล่างเพื่อจะทำให้ Marble Slide เนี่ยมันเก็บดาวได้หมด มาดูตัวอย่างก่อนก็ได้ค่ะ ตัวอย่างก็คือเปลี่ยนตัวเลขแค่ แค่จุดเดียวจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แค่นั้นเองนะคะ ตัวกราฟมันก็จะเปลี่ยนกันเปลี่ยนไป เอาลองดูใหม่ ปึ๊ด เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นเด็กก็จะรู้ว่า อ๋อ ถ้าเป็นกราฟที่มันเป็นลักษณะของความชัน เอ่อ สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นบวก กราฟมันจะหงายขึ้น แต่พอสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นลบ มันก็จะคว่ำลงมานะคะ มันก็จะมาช่วยในเรื่องของความเข้าใจเรื่องสมการและก็กราฟได้ดีขึ้น ก็น่าสนใจดีค่ะ ตัวนี้ก็ได้มาจากในส่วนของ Facebook ในส่วนของเกม แบบไซต์เกมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ เขาก็อาจารย์เขาก็มีการพรีวิว แล้วก็มีการสอนให้ ให้ ให้ลองใช้ดู เพราะว่าเด็กๆจะได้มาลองเล่นกันนะคะ ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ